ทุกคนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ มีหลายท่านมากๆเลยครับที่สอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับว่าจะเริ่มเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยต้องเริ่มกี่ตัวดี อย่างที่ผมได้เคยแจ้งไปก่อนนะครับว่าถ้าเราเป็นมือใหม่เนี่ยไม่เคยเลี้ยงเลย ก็แนะนำให้เลี้ยงน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ 1 ตัว 5 ตัว 10 ตัวก็ได้ครับ มีมือใหม่หลายท่านนะครับที่อยากจะเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่ายังไม่มีความชำนาญมากพอนะครับ แล้วก็เริ่มเลี้ยงในปริมาณที่เยอะ ขั้นตอนการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรู้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะครับ นอกจากจะราคาไก่แล้ว สิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้นะครับ นั่นก็คือราคาอาหารสัตว์นะครับที่อยู่ใกล้ ๆ บ้านเรา การเลี้ยงไก่ไข่ก็เหมือนการทำธุรกิจทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีคนที่ล้มเลิกนะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เริ่มเลี้ยงน้อยๆก่อนนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบชำนาญแล้วเราก็ค่อยเพิ่มครับ โดยเฉพาะ ทีเอ็มฟีด ฟาร์ม ของเราครับ ไม่มีขั้นต่ำในการจัดส่ง 1 ตัวก็สามารถส่งได้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเลี้ยงเยอะนะครับ สั่งจองน้อยๆก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะสั่งจองหรือว่าอยากจะเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ติดต่อทางหน้าจอได้เลยนะครับ